แกโง่จริง ต้องโดนสั่งสอน
โอ๊ย ผมเจ็บ
มีอะไรกินไหมนะ ไหนดูซิถังขยะมีอะไรกินไหมอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
นม
ครับ ฮะครับ อะไรครับ
ไปอยู่กับยายไหมล่ะ
ได้เหรอครับ
ได้สิเดินตามยายมานะ
อ๋อโอเคครับ ที่นี่เหรอครับที่ยายพูดถึงระหว่างทาง
แล้วที่นี่แหละที่ยายบอก
โหใหญ่มากเลยครับคุณยาย ผมมาอยู่ที่นี่จะดีเหรอครับ
ดีสิ
ขอบคุณนะครับคุณยาย
เอ้ยน้องไปไหนวะ
ผมจะเดินไปตลาดครับ
เฮ้ยจะบ้านอันนี้มันง่ายนะเนาะ
หรือพวกพี่จะเอาครับ
มาดิน้อง
เอ้ยฝากไว้ก่อนนะเอ้ยฝากไว้ก่อนนะเว้ยฝากไว้ก่อน
โอ้ยเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเลยว่ะแม่งเอ้ย
เออ
คุณใครอ่ะ
มาอยู่กับฉันไหมล่ะ ฉันจะดูแลนายเอง